สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มาทำกระเพาะปลาเจ กระเพาะปลาเจนี่ทำง่ายมากเลยนะครับผม สูตรวัตถุดิบก็มีแค่ แป้งหมี่กึ่งนะผมก็ได้แป้งหมี่กึ่งมาจากกรุงเทพเนาะ เพราะผมไปกรุงเทพทีไรผมจะซื้อมาเป็นกระสอบกระสอบ แล้วก็แบ่งปันในตาม Lazada Shopee อะไรอย่างงี้นะ แป้งหมี่กึ่งนี้จะสามารถที่ผมทำกระเพาะปลาเจเนี่ยเรามาทำการหมักใช่ไหม มันจะสามารถทำได้4เมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นไส้หมูเจ กระเพาะปลาเจ แคปเจ เดี๋ยววันไหนผมจะทำแคปเจติดมันให้นะครับผม แคปเจติดมันให้นะครับผม แล้วก็เป็น <tsk> อีกเมนูหนึ่งก็คือลืมไปแล้ว เดี๋ยวนึกออก ลูกชิ้นปลากายนะครับผม ลูกชิ้นปลากายเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไปเป็นแบบแกงเขียวหวานเนาะ คือสูตรต่างๆเนี่ย คือส่วนใหญ่เนี่ยทำโรงทานหมดเลยนะ ทำโรงทานหมดเลย กระเพาะปลาเจเนี่ย วิธีทำเนี่ยที่ผมทำเนี่ย น้อยน้อยท่านที่จะ ได้ทานกัน น้อยท่าน ไม่ค่อยมีใครทำนะ ประมาณเนี้ย ทั้งๆที่มันจะมีความนุ่มความอร่อยกว่า แล้วก็ ประหยัดต้นทุน ประหยัดมากแต่อร่อย ไม่แพงแต่อร่อย ประมาณนี้ แต่มันจะเสียเวลาในการทอดแค่นั้นเองนะผม แต่ว่ามันประหยัดมันถูก แต่บางท่านก็อาจจะเอากระเพาะปลาเจกระดัดแปลงจากแคปเจ ซื้อมาแล้วก็มาทอดแล้วก็มาทำเป็นกระเพาะปลาเจ แบบงานขาวดำงานแต่งงานบวชงานอย่างนั้นก็ต้องใช้ผมบางทีผมก็ต้องใช้แบบนั้นเหมือนกัน ไม่ได้บางทีแหละผมใช้เลยแบบนั้น เพราะว่ามันสะดวกผมนะ เวลาคนเลี้ยงแขกมันโอ้โหมันไม่ทันกันอ่ะ 400-500 300-400 คนมันไม่ทันกัน ในเวลาแบบงานขาวดำงานอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่าประมาณนี้ แต่เวลาอยู่บ้านผมก็จะทำคลิปแบบนี้ทานนะครับผม เดี๋ยวเราสูตรที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน YouTube หมดแล้วนะครับผม300กว่าเมนู อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เราเอาแป้งหมี่กึ่งไปนะครับผม แนะนำว่าท่านใดยังไม่เคยทำไม่ต้องทำแป้งแบบผมเป็นกิโลกิโลทำแบ่งนิดหน่อย แล้วลองทำดู ชอบก็นั่น คือสูตรไม่ตายตัวสูตรใครสูตรมันเนาะ เราจะเอาแป้งนะครับผมไปแช่ในน้ำ นวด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 ก่อนแล้วค่อยๆเปิดแป้งค่อยๆเปิดน้ำแล้วก็เทแป้งลงไปแล้วค่อยนวดนวดนวดจนมันจับเป็นก้อนแล้วก็เปิดน้ำ ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง1 ถึง 3 ชั่วโมง ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้เลย เสร็จแล้ว เทน้ำทิ้งนวดแป้งในน้ำ หลังจาก3ชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงนะ แล้วเราไปทำการนวดแป้งในน้ำ ก็คือล้างแป้งในน้ำอ่ะ นะครับผม จนมันใสเหมือนกับเคยทำถั่วเหลืองไหมครับผม น้ำเต้าหู้ถั่วเหลือง หรือว่าเป็นถั่วเหลืองที่ทำไส้สิวท้อหรือว่าทำไส้ขนม เราต้องล้างให้มันสะอาดนะครับผมมันถึงจะ ไม่มีกลิ่นแล้วเก็บไว้ได้นานไม่เสียนะครับผม สูตรที่ผมได้คิดค้นมาเนี่ยทำลงทานหมดเลย งานบุญงานแต่ง ปฏิบัติสถานธรรมนะครับลงจงลงเจนะผมสารพัดอย่าง บางสูตรผมก็คิดค้นขึ้นมา บางสูตรก็ อาวุโสเมตตานะผมก็แต่ละสูตรนี้กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมถ้าเราไม่ได้แบบ ไม่ได้ออกปฏิบัติงานทำจริง ๆ ไม่ได้ออกไปช่วยงานทำจริง ๆ ก็บางสูตรก็จะไม่ได้นะครับผม บางสูตรอย่างสูตรซาลาเปาไส้ซาลาเปาเนี่ยที่ผมทำเนี่ยเป็นสูตรที่ผมทำขายนะครับผมแต่ผมก็ไม่เคยหวง ผมมีอะไรผมจะแบ่งปันนะครับผมประมาณนี้อ่ะ พอแต่เรานวดแป้งเสร็จแล้วน้ำมันใส่เสร็จแล้วเราอยากให้แป้งมีรสชาติ เพื่อที่แบบบางท่านอาจจะไปทำเป็นแคปเจ เราก็แช่ด้วยน้ำเกลือ ถ้าทำแคปเจนะ เอาไปแช่น้ำเกลือแล้วใส่ผงชูรสไปหน่อย น้ำขลุกขลิกแช่ไว้หมักไว้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วค่อยเอาออกมาบีบๆแล้วก็ใส่ถุงนะครับผม อันนี้สำหรับทำแคปนะ ถ้าไม่ทำก็คือ ก็ไม่ต้อง หรือว่าจะแบบหมักไปเลย หมักไปผมไปเลย ถึงเวลาก็มาทำเป็นไส้หมูเลยก็ได้ แต่ถ้าเอาสรุปง่ายๆถ้าไม่ได้ทำแคปเจ ไม่ต้องใส่ให้มันเปลืองนะผมก็ไปทำเป็นกระเพาะปลาเลย ไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นนะครับผมไม่ต้องปรุงอะไรเลย แต่ว่าในคลิปน่ะ คือผมแบบว่าทำเป็นแคปเจด้วยไง แล้วก็มาเป็นลูกชิ้นปลากาย แล้วก็มาเป็นไส้หมู อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงหมักใส่ในตู้เย็นนะครับผม ใส่ในถุงในไว้ในตู้เย็นประมาณสัก1 คืนนะครับผม แล้วก็ออกมาคือให้มันแป้งทำปฏิกิริยาให้มันนุ่มนะครับผม เสร็จแล้วเราออกมาปั๊บเราก็ตั้งกระทะ ใช้น้ำมันปาล์มครับผมน้ำมันปาล์มจะทำให้ มีความอร่อย มีความแบบสีสันที่สวยงามไม่ใช่ความอร่อยสิมีที่มันจะมีสีความเหลืองทองกว่าน้ำมันถั่วเหลืองนะครับผมแล้วก็ทอดไปเลยใช้ไฟปานกลางแล้วก็ดึงแป้งทีละนิดบางๆทอดทอดทอดไป ทอดไปให้หมดเลยนะครับผม หรือจะทำเป็นลูกชิ้นปลากายหรือว่าทำเป็นไส้หมูเจก็ตอนนี้แหละ ลูกชิ้นปลากายไส้หมูก็คือทำแบบ ลวกน้ำเนาะก็เข้าไปดูสูตรได้นะผมสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามานะผมกระเพาะปลาเจเราทอดให้หมดแล้วมาทำละลายเป็นน้ำจิ้ม น้ำพริกจิ้มแจ่วได้นะครับผมพริกป่นแล้วก็จิ้มกินได้เลย หรือว่าจะทำเป็นต้มผัดแกงทอดคือได้โอ้ยทุกอย่างเลยสูนะผมเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อขออภัย ก็คือไม่ได้ทุกอย่างอะเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วแล้วก็ทอด ทอดเสร็จแล้วแล้วก็ เย็นแล้วก็ฟิตแข็งไว้ได้เป็นปีๆถึงเวลาเราจะมาต้มผัดแกงทอดต้มจับฉ่ายทำก๋วยเตี๋ยวได้หมดทุกอย่างทำเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงได้หมดเลยนะผมจะลงสูตรไว้ให้ใต้ลิงก์ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น ภาษาจีนภาษาไทยภาษาอังกฤษผมจะลงให้หมดเลย แล้วสูตรของผมเนี่ย ผมอยากจะให้สูตรน่ะมัน จะบอกว่าอะไรอ่ะอยากจะส่งเสริมคนที่ทานมังสวิรัติว่าทานเจทุกวันพระวันเกิดนะผมเป็นสิ่งที่ดีนะผมคิดว่า สูตรของผมเนี่ยมันก็เป็นสูตรที่ตัวเองชอบ ถ้าตัวเองไม่ชอบตัวเองก็จะไม่ลงไม่ทำสิ่งหนึ่งสำคัญสำหรับใน YouTube ผมนะ ถ้าไม่อร่อยผมก็จะไม่ลง ตัวเองไม่ชอบก็จะไม่ลง ผมไม่ได้คิดว่าจะมีรายได้อะไรขึ้นมากับตรงนี้ ผมไม่ใช่อย่างนั้น ผมแค่ว่าหวังแค่ว่าได้ส่งเสริมคนที่ทานมังสทานเจ แต่ทำคลิปขึ้นมาแล้วมีผู้ติดตามเยอะมีรายได้ มันก็เป็นส่วนพลอยได้นะผม แต่ถ้าให้เลือกได้ ถ้าเราทำผิดกฎหรืออะไรขึ้นมา นอกเรื่องหน่อยนึงนะ ถ้านอกผิดกฎหรืออะไรขึ้นมา ถ้าจะปิดการสร้างรายได้ต่อคลิปคลิปนี้คลิปนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ซีเรียสนะ แต่ขอให้อย่าปิดช่องประมาณนี้ คือเราภูมิใจกับในสิ่งแค่ตรงนี้คือถ่ายทอดออกไปแค่นั้นเอง ครับผม โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ